สวัสดีครับ ผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ecom Evisual News อัปเดตข่าวสารทุกแวดวงอุตสาหกรรม ประจำวันพุธที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตอนนี้คุณอยู่กับผม A Social Engineer นะครับ ข่าวแรก ยอดสั่งซื้อเครื่องขึ้นรูปโลหะค่ายญี่ปุ่น กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบ ลดลง ข่าวที่สอง Taiwan Excellence ตั้งเป้าหมายใช้อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ยานยนต์บุกตลาดยุโรป เราเริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับ Japan Forming Machinery Association เผย ยอดสั่งซื้อเครื่องขึ้นรูปโลหะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบ ปิดที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย ล้านเยน ลดลงจากปีก่อน ยี่สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องเป็นเดือนที่ สิบสอง สืบเนื่องจากการลงทุนที่ลดลงทั่วโลก จากสถานการณ์ของการแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า ที่รุนแรงขึ้นกว่าเดือนก่อน รวมถึงความต้องการสินค้าจากผู้บริโภคเนี่ยลดลง โดยยอดจากในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยปิดที่ เก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเยน ลดลง ยี่สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ โดยมียอดอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยลดลง สามสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อุตสาหกรรมเครื่องจักรทั่วไปลดลง สี่สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้น แปดสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ อุตสาหกรรมแม่พิมพ์ลดลง ยี่สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และยอดจากอุตสาหกรรมเหล็กเพิ่มขึ้น สามสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และยอดจากนอกประเทศญี่ปุ่นปิดที่ สามพันแปดร้อยยี่สิบ ล้านเยน ลดลง สามสิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยแบ่งเป็นอเมริกาเหนือเพิ่มขึ้น สี่สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จีนลดลง หกสิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ลดลง สี่สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนเกาหลีใต้และไต้หวันเนี่ยลดลง เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในด้านยุโรปลดลง แปดสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนอินเดียเนี่ยลดลง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปเป็นข่าวที่สอง นายวอลเตอร์เย ประธานบริษัทและประธานกรรมการบริหารของไต้หวัน External Trade Development Council ให้ความเห็นว่าไต้หวันมีจุดแข็งในการผลิต ซึ่งเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวาง และมีศักยภาพในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร ซึ่งหาประเทศอื่นเนี่ยเทียบได้ยาก การเกิดขึ้นของพาหนะที่ขับเคลื่อนได้เอง สถานีชาร์จไฟฟ้าอัจฉริยะ ระบบการจอดอัจฉริยะ และระบบอำนวยความสะดวกอื่นๆเนี่ย ในอนาคตจะเป็นโอกาสทางธุรกิจครั้งสำคัญของไต้หวัน ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วทั่วโลก ตามรายงานล่าสุดขององค์การพลังงานนานาชาติ คาดว่าจำนวนรถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลกเนี่ยจะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านคันในทศวรรษหน้า นอกจากนี้เนี่ยยังมีงานวิจัยของศูนย์ความรู้และเศรษฐกิจทางอุตสาหกรรมระบุว่า ในยุคของตลาดรถยนต์ไฟฟ้าจะมีมูลค่า แปดแสนล้านดอลลาร์สหรัฐในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ซึ่งคาดว่าในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจะเฟื่องฟูอย่างมาก เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในอุตสาหกรรมยานยนต์จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังเป็นโอกาสสำคัญของสำหรับธุรกิจอะไหล่ยานยนต์ทางเลือกและอุปกรณ์เสริมอื่นๆ ซึ่งจะพัฒนาขึ้นสู่ตลาดโลกนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะครับ ถ้ามีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกพวกเราได้นะครับ ยังไงก็รบกวนอย่าลืม Subscribe หรือกดไลค์เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ